แม้ว่าชาวไทยและชาวอเมริกันจะอยู่คนละซีกโลกก็ตาม แต่ว่าก็มีสิ่งที่เป็นธรรมดา และนั่นก็คือความรักในเสรีภาพ และแน่ทีเดียวคำว่าไทย ที่จริงก็หมายความว่าเสรี การรับรองดังที่ข้าพเจ้าได้รับในประเทศนี้ทำให้ข้าพเจ้าสามารถนำมิตรภาพและไมตรีจิตของท่านกลับไปให้แก่ประชาชนของข้าพเจ้าได้เป็นอย่างดียิ่ง มิตรภาพของรัฐบาลหนึ่งที่มีอีกต่อรัฐบาลหนึ่งนั้น ย่อมมีความสำคัญ แต่ว่ามิตรภาพของประชาชนของชาติหนึ่งที่มีต่อประชาชนอีกชาติหนึ่งต่างหากที่เป็นประกันอย่างแน่แท้สำหรับสันติภาพและความก้าวหน้า ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการสารคดีพิเศษเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชุดสะพานเดินเรือ รายการที่จะพาท่านไปกับราชนาวีไทยและเพื่อนร่วมทางแห่งท้องทะเลเพื่อพบกับความหลากหลายความหมายจากชีวิตและการบอกเล่าจากนักเดินทางที่มีศรัทธามั่น การเดินทางครั้งสำคัญไปกับสะพานเดินเรือ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสารคดีพิเศษ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ชุดสะพานเดินเรือ ราชนาวีไทยและกองทัพเรือสหรัฐ มีความผูกพันกันมาเป็นเวลายาวนาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และผู้นำประเทศได้มีการแลกเปลี่ยนการเยือนซึ่งกันและกัน อีกทั้งประชาชนของทั้งสองประเทศได้มีมิตรไมตรีต่อกันมาโดยตลอด และในวันนี้เราจะขอนำเสนอเรื่องราวการฝึกผสมระหว่างกองกำลังทางเรือของไทยและสหรัฐอเมริกา ภายใต้รหัสที่ชื่อว่า CARAT 2010 ซึ่งเป็นการฝึกที่มีมาอย่างต่อเนื่อง สำหรับในครั้งนี้ทีมงานถ่ายทำสารคดีได้มีโอกาสไปบันทึกภาพตลอดจนใช้ชีวิตอยู่บนเรือของทางฝ่ายสหรัฐอเมริกาอีกด้วยครับ ขอเชิญท่านผู้ชมร่วมไปกับการฝึกได้ณบัดนี้ครับ
การฝึกผสม CARAT 2010 ในครั้งนี้นับเป็นการฝึกครั้งที่ 16 โดยฝ่ายไทยได้มอบหมายให้กองเรือฟริเกตที่ 2 กองเรือยุทธการเป็นหน่วยรับผิดชอบการฝึก ซึ่งมีพลเรือตรีชัยยศสุนทรนาคผู้บัญชาการกองเรือฟริเกตที่ 2 เป็นผู้อำนวยการฝึกฝ่ายกองทัพเรือไทย และพลเรือตรีหญิงนอร่า W. ไทสันผู้บัญชาการหน่วยส่งกำลังบำรุงกองกำลังสหรัฐประจำภาคพื้นแปซิฟิกเป็นผู้อำนวยการฝึกฝ่ายสหรัฐ การเดินทางของเรือจากกองเรือเฉพาะกิจที่ 73 และจากหน่วยส่งกำลังบำรุงภาคพื้นแปซิฟิกและหน่วยกำลังประกอบที่สำคัญอันได้แก่กำลังรบยกพลขึ้นบกนาวิกโยธินพร้อมรถโจมตีสะเทินน้ำสะเทินบก AAV มาถึงฐานทัพเรือสัตหีบในเช้าวันที่ 13 พฤษภาคม พุทธศักราช 2553 โดยในส่วนกำลังนาวิกโยธินได้แยกกำลังออกไปจากเรือระบายพลเมื่อมาถึงเพื่อทำการฝึกร่วมทางภาคพื้นดินกับทางฝ่ายกำลังนาวิกโยธินของไทยจนถึงวันที่จะทำการปฏิบัติการยกพลขึ้นบกร่วมกัน ในช่วงก่อนฉากสำคัญต่างๆของการฝึกจะเริ่มขึ้น กิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ก็ดำเนินไปจนใกล้จะแล้วเสร็จ นั่นคือการสร้างอาคารอเนกประสงค์ในโครงการช่วยเหลือประชาชน ที่โรงเรียนบ้านคลองกลำจังหวัดระยอง
Okay, that's fine.
การฝึกทางยุทธวิธีด้วยเครื่องฝึกจำลองยุทธที่กองการฝึกกองเรือยุทธการณที่ตั้งฐานทัพเรือสัตหีบที่สำคัญได้แก่ยุทธวิธีปราบเรือดำน้ำ
5,000 and 15,000.
All right, we'll have a security boat, all right, and then we'll have another one.
การฝึกการปฏิบัติการตามลำน้ำซึ่งเป็นยุทธวิธีการปฏิบัติการทางเรือในแม่น้ำหรือที่เรียกว่า Riverine Operation
หยุดเครื่องลอยลำหยุดเครื่องลอยลำกองเรือลำน้ำจะขอทำการตรวจค้นให้ลูกเรือทุกคนไปรวมกันที่หัวเรือทราบข่าวว่ามีการขนอาวุธนะ
การปฏิบัติการวางทุ่นระเบิดทางอากาศซึ่งทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายสหรัฐได้ทำการวางทุ่นระเบิดโดยอากาศยาน
ประจำสถานีเตรียมการล่าทำลายทุ่นระเบิดประจำสถานีเตรียมการล่าทำลายทุ่นระเบิด
การปฏิบัติการล่าทำลายทุ่นระเบิดของฝ่ายไทยโดยเรือหลวงลาดยา
เป้า2101
ระยะครับเป้า2101น่าจะเป็นทุ่นระเบิด
ทราบต้นเรือนำเรือฮอปลิงเป้าหมายเลข2101
ทราบนำเรือฮอปลิงเป้าหมายเลข2101
สะพานทราบนำเรือฮอปลิงเป้าหมายเลข2101ศูนย์ยุทธการจากส่วนควบคุมยานล่าทำลายทุ่นระเบิดขออนุญาตปล่อยยาน
ทราบขออนุญาตปล่อยยานล่าทำลายทุ่นระเบิด
ญาติ
จนถึงวันที่เรือทั้งสองฝ่ายได้ออกเรือเพื่อประกอบกำลังทำการฝึกในทะเล โดยฝ่ายไทยมีเรือหลวงจักรีนฤเบศรเป็นเรือธง พร้อมทั้งยังประกอบด้วยเรือหลวงตากสิน เรือหลวงพุทธเลิศล่านภาลัย เรือหลวงกระบุรี เรือหลวงตาปี เรือหลวงคีรีรัตน์ เรือหลวงคำลนศิลป์ เรือหลวงสุรินทร์ เรือหลวงลาดย่า รวมทั้งอากาศยานประจำเรือและที่เข้าร่วม เรือ USS Tortuga หรือเรียกกันว่าเรือ LSD 46 เป็นเรือระบายพลชุด Whidbey Island ระหว่างขับน้ำ 15,939 ตัน ที่ประจำอยู่ที่เมืองซาเซโบประเทศญี่ปุ่น
My duties on the USS Tortuga are to monitor the equipment. I just got qualified now for engine op, which is monitoring the actual engines that run the engine or run on the USS Tortuga. We have 4 different engines on the USS Tortuga, 2 in my main space. Those are the 2 that I operate and monitor.
I work in Aux 2. I am qualified all the way through generator op, which means I'm totally in charge of the space when I am on watch, which is 2 generators and the potable water and some pumps. I just started getting qualified in Garcia's space, which is main 2. I'm currently in charge of the smaller equipment, such as the CPP, which controls our propeller, and the MRG, which obviously turns the shaft. We have a lot of experience just being able to talk to other navies that in the countries we go to and seeing how their ships work and comparing them to ours. I have had a chance to go onto other ships before, and it's just amazing because it's all the same.
I love it, actually. I love being out at sea. It's kind of rough sometimes just not being in contact with home, but it's worth the experience. It's really worth it. So.
นอกจากนั้นฝ่ายสหรัฐยังประกอบไปด้วย เรือฟริเกตอาวุธปล่อยนำวิถีชุดโอลิเวอร์ฮัสซัสเพอร์รี่คือเรือแวนเดอร์กริฟระวางขับน้ำ 4,100 ตัน ต่อมาคือ USS Lassens เรือพิฆาตอาวุธปล่อยนำวิถี ขนาดระวางขับน้ำ 8,230 ตัน และเรือยามฝั่งเมลอนระวางขับน้ำ 3,250 ตันจากหน่วยยามฝั่งสหรัฐ โดยมีนาวาเอกริชาร์ด เคลมอนผู้บัญชาการกองเรือพิฆาต 31 ควบคุมกองเรือฝึกในครั้งนี้อยู่บนเรือธง USS Tortuga
Sure. We arrived on 14 May, and it's a 7-day exercise called CARAT, which stands for Cooperation Afloat Readiness and Training. It's an annual exercise that we do with the Royal Thai Navy, and the exercise is really focused on partnership, both military operations, exercises, but also working in the community. We worked with the Royal Thai Navy to exercise in mine warfare, anti-submarine warfare, all of this side by side. I have a counterpart in the Royal Thai Navy, and both of our staff work together to operate all of our ships at sea. We've got 4 U.S. Navy ships and 4 Royal Thai Navy ships all operating together out here.
For the Commodore, he bases all of his operations for all the ships out of Tortuga. But secondary, we are the only amphib operating with CARAT, so we have the responsibility of carrying Marines as well as drones and other parts of other crews and people we've picked up from different places that have different missions throughout CARAT. Our goal is to be able to work interoperability and build relationships with the countries that we operate with.
การฝึกระหว่างกองเรือทั้งสองฝ่ายได้ดำเนินไปตามหัวข้อที่ได้ตกลงไว้ การฝึกที่สำคัญได้แก่ การยิงอาวุธปล่อยป้องกันตนเองระยะประชิด จากเรือหลวงจักรีนฤเบศรเข้าทำลายเป้า ที่จะถูกยิงมาจากเรือ USS ตอตูกาของทางฝ่ายสหรัฐ ทีมที่มีหน้าที่หนักที่สุดในวันนี้ คือทีมที่เตรียมอุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดบนเรือ USS ตอตูกาสำหรับการฝึกร่วม คือยานไอพ่นไร้คนขับ รุ่น BQM 74E ลักษณะเหมือนจรวดลูกขนาดย่อม ผลิตโดยบริษัทนอร์ทรอปกัมมัน ให้หน่วยบัญชาการระบบอากาศยานกองทัพเรือสหรัฐ หรือ U.S. Naval Air System Command ของกองทัพเรือสหรัฐ นับว่าเป็นเป้าบินขับเคลื่อนด้วยไอพ่นรุ่นที่ 5 ของยานไร้คนขับ ความเร็วระดับเกือบ 1 มัคเพื่อให้กองทัพเรือสหรัฐฝึกยิงจรวดนำวิถีต่างๆ ทั้งระยะประชิดและระยะไกลมาตั้งแต่ปี 2511 และพัฒนามาจนถึงปัจจุบัน เมลินดา เชมเบอร์ส Officer in Charge และลูกน้องอีก 13 คนกำลังสาละวนอยู่กับการเตรียมโดรนจำนวน 4 ลูกสำหรับการยิงในบ่ายวันนี้ เพื่อให้เรือหลวงจักรีนฤเบศรฝึกยิงอาวุธปล่อยนำวิถีป้องกันตนเองระยะประชิดมิสทรัลเป็นปีที่ 2 หลังจากประสบความสำเร็จอย่างสูงเมื่อปีที่แล้ว ส่วนการฝึกทหารนาวิกโยธินก็กำลังดำเนินไปณที่ตั้งของกองพลนาวิกโยธินหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน การฝึกความพร้อมแบบทหารราบ
Just like this. And I'm gonna hold. Just like this. Like this.
การต่อสู้ป้องกันตัว การถ่ายทอดความรู้ในการหาอาหารเพื่อดำรงชีพในป่าจากทางฝ่ายไทย
They do this, slide, and then they got this. And then drill a hole from the bamboo, another one piece. Drill the hole.
เราทำร่องไว้
Slide down there.
การฝึกความคล่องตัวในการใช้รถโจมตีสะเทินน้ำสะเทินบก AAV การฝึกยิงอาวุธจริงในเวลากลางคืน ทั้งสองฝ่ายใช้ชีวิตในสนามร่วมกัน ถึงแม้การกินอยู่อาจมีความแตกต่างไปบ้าง กลางอ่าวไทย การยิงเป้าโดรนของทางฝ่ายสหรัฐเป็นไปอย่างล่าช้าเนื่องจากสภาพอากาศที่เต็มไปด้วยเมฆในช่วงบ่าย เป็นอุปสรรคต่อการควบคุมลูกโดรน โดรนลูกแรกหายเข้าไปในเมฆฝน ลูกที่สองประสบปัญหาเรื่องไฟฟ้า กว่าจะยิงได้เกือบชั่วโมง และไม่ทันที่เรือหลวงจักรีจะยิงก็ตกไปเสียก่อน หลังดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า การยิงโดรนกลางคืนครั้งแรกของการฝึกกรัตของฝ่ายสหรัฐ และการยิงอาวุธปล่อยนำวิถีป้องกันตนเองระยะประชิดมิสทรัลในเวลากลางคืนครั้งแรกของฝ่ายไทยก็เริ่มต้นขึ้น
ชั้น 1 ชั้น 3 ทำการตรวจสอบเป้าอากาศยานข้าศึกแบริ่งขวา 170 ตรวจสอบเป้าแบริ่งขวา 170 ชั้น 3 พบเป้า Start sequence lock on ระวังยิง
การฝึกปฏิบัติการทางเรือของทั้งสองฝ่ายยังคงดำเนินต่อไปอีกตลอดทั้งคืน
เรดาร์อากาศ 52 ชาลี เรือเดินทางเข้าสู่รัศมีปฏิบัติการของข้าศึก
ทราบเรือเดินทางเข้าสู่พื้นที่ปฏิบัติการข้าศึกเตือนภัยทางอากาศขั้นเหลืองเตือนภัยผิวน้ำขั้นเหลืองปฏิบัติตาม EMCOM Plan Alpha งดการแพร่คลื่นเรดาร์52 ชาลี
งดการแพร่คลื่นแล้ว
งดการแพร่คลื่น TACAN
ปิด TACAN แล้ว
งดการแพร่คลื่นเรดาร์ Sierra Band
งดแพร่คลื่น Sierra Band แล้ว
งดการแพร่คลื่นวิทยุแท็กซุปตรวจสอบการแพร่คลื่นทุกชนิดภายในเรือ
การปฏิบัติการสะเทินน้ำสะเทินบกร่วมของทั้งสองฝ่าย ได้มีการประชุมซักซ้อมกันในขั้นสุดท้าย ก่อนจะถึงในเช้าวันสุดท้ายของการฝึก
การปฏิบัติของเราหลังจากนี้นั่นย่อมหมายถึงศักดิ์ศรีของหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรือและประเทศชาติของเรานาวิกโยธิน
เช้าวันสุดท้ายของการฝึกCARAT 2010 การปฏิบัติการสะเทินน้ำสะเทินบกโดยทำการยกพลขึ้นบกเพื่อเข้าตีณบริเวณหาดยาวตำบลแสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีได้เริ่มต้นขึ้น เรือหลวงสุรินทร์เป็นเรือที่ใช้ในการระบายพลกำลังนาวิกโยธินของฝ่ายไทย เรือ USS ตอร์ตูกาทำการระบายพลกำลังทหารนาวิกโยธินฝ่ายสหรัฐ โดยมีอากาศยานของทางฝ่ายไทยเข้าร่วมปฏิบัติการ
ขอรับการสนับสนุนปืนใหญ่ทำลายข้าศึกที่หมายบนฝั่ง
ขออนุญาตครับเรือหลวงสุรินทร์ขอรับการสนับสนุนการยิงฝั่งทำลายข้าศึกที่หมายบนฝั่งฐานข้าศึกจำนวน1หมู่ปืนเล็ก
ทราบ เตรียมการยิงสนับสนุนการยกพลขึ้นบกตามที่หลวงสุรินทร์ร้องขอ
ทราบ
ขออนุญาตครับถึงกระบวนที่ยิง
ทราบเริ่มยิง
จรสี210ปรับความเร็วเสมอลูกกระบวน
จากสุนิการคลื่นที่1ผ่านแนวออกตี
ทราบคลื่นที่1ผ่านแนวออกตี
ทราบ
ผ่านแนวออกตี บรรจุกระสุนน้ำไกล นาวิกโยธินสู้สู้ ทหารสู้สู้ หมู่3เคลื่อนที่ไปข้างหน้า10 เมตรไปเลย
ฉากการฝึกสุดท้ายได้สิ้นสุดลง ประสบการณ์และมิตรภาพที่เกิดขึ้นเป็นช่วงเวลาที่มีค่าและเปี่ยมไปด้วยสปิริตของทหารเรือที่ดีสะท้อนให้รู้ว่าท้องทะเลผืนใหญ่แห่งนี้ยังคงมีผู้พิทักษ์ป้องกันตราบนานเท่านาน
การฝึกภายใต้รหัส CARAT 2010 ได้จบลง ด้วยการเรียนรู้แลกเปลี่ยนและการทำงานเพื่อสังคมของทั้งสองฝ่าย ในครั้งต่อไปรายการสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชุดสะพานเดินเรือ จะขอนำเรื่องราวอีกมากมายในราชนาวีไทย ที่น้อยคนจะได้มีโอกาสรับรู้มานำเสนอแก่ท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สวัสดีครับ